มาฮักอ้ายแน่ได้บ่น้องลา อ้ายข้ามโขงมาอยากได้น้องลาหนีไปเป็นแฟน อ้ายยังเป็นโสด ได้โปรดละเอาไปเป็นแฟน ได้โปรดละเอาไปควงแขนให้อ้ายมีแฟนนำเขาจากเถื่อ แต่งกับอ้ายแน่ได้บ่น้องลา อายุยี่สิบห้าอ้ายขอบอกว่าร่างกายแข็งแรง ขุดต่อกระได หน้าทุ่งใหญ่ๆอ้ายขอเบิ่งแยง สิได้บ่นอแก้มแดงให้อ้ายซอยแหงได้บ่สาวลาว อ้ายมาวอนเว้ามาม่วนมาเมาอยู่ที่บ้านดอนแมง ฮักเจ้า สาวบ้านดอนแมงอ้ายมีเงินแต่งเอาแน่สาวลาว แต่งกับอ้ายแน่ได้บ่น้องลา อ้ายข้ามโค้งมาอยากได้น้องลาหนีไปเป็นแฟน ค่าดองล้านห้าตัวอ้ายไม่ว่าจะเอาไปเป็นแฟน ขอแค่ได้เดินควงแขนควงสาวดอนแมงพาเที่ยวเมืองไทย ให้ใจอ้ายแน่จะบอกพ่อแม่สู่ขอเร็วไว ตกลงกับอ้ายได้ไหมอ้าย ตัวอ้ายคนไทยขอเป็นเขิยลาว แต่งกับอ้ายแน่ได้บ่น้องลา อายุยี่สิบห้าอ้ายขอบอกว่าร่างกายแข็งแรง ขุดต่อกระได หน้าทุ่งใหญ่ๆอ้ายขอเบิ่งแยง สิได้บ่นออกแก้มแดงให้อ้ายซอยแหงได้บ่สาวลาว อ้ายมาวอนเว้า มาม่วนมาเมาอยู่ที่บ้านดอนแมง ฮักเจ้าสาวบ้านดอนแมงอ้ายมีเงินแต่งเอาแน่สาวลาว แต่งกับอ้ายแน่ได้บ่น้องลา อ้ายข้ามโขงมาอยากได้น้องลาหนีไปเป็นแฟน ค่าดองล้านห้าตัวอ้ายไม่ว่าจะเอาไปเป็นแฟน ขอแค่ได้เดินควงแขนควงสาวดอนแมงพาเที่ยวเมืองไทย ให้ใจอ้ายแน่จะบอกพ่อแม่สู่ขอเร็วไว ตกลงกับอ้ายได้ไหมตัวอ้ายคนไทยขอเป็นเขิยลาว อ่าผ่านไปรอบหนึ่งครับผมฝากไปที่บ้านดอนแมงครับผม อ่า ฝากไปให้ พี่น้องฝั่งไอ้สปปลาวได้ฟังกันบ้างครับผม อ่าจากนักร้องลูกครึ่งครับผม ผมก็สืบเชื้อสายจาก อ่าบ้านดอนแมงครับผม อ่าเชื้อแม่ครับผมแม่เป็น เป็นลาวพ่อเป็นไทยครับผม ก็เลย อ่า ประพันธ์ได้ครับผมพอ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 ได้อ่า อ่าพอมีความรู้อยู่ทั้ง สองฝั่งนี่แหละ ก็เลยเอามาบวกกันครับผม <coughs> ก็ ฝากหน่อยครับพี่ๆทุกท่านครับผม เนื้อเพลงก็ เขียนไว้คนละที่พี่น้องเอ้ยดูดู มุนอุ้ยปุ้ยแหละพี่น้องดูผมเขียนเพลง อ่าสองหน้ากระดาษเขียนไว้คนละที่พี่น้องเอ้ยนู่นเนาะ เละอย่างกับอ่า โจ๊ก แก้แล้วแก้อีกพี่น้องเอ้ยกว่าจะได้ขนาดนี้ ผมเนี่ย อ่า ก็ขอขอบอกขอบใจพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูให้ อ่าวันนี้อ่า โอ้ถ้าไม่ใส่แว่นก็มองไม่เห็นตัวหนังสือเด้อ ครับผม เลิฟๆครับผม เลิฟๆครับผม สบายดีสบายดีเลิฟๆครับผม